ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับมือจกอีกแล้วครับ หลังจากเราย้ายมาจากนาตู้หนครับ เรามาหน้างานใหม่ครับ ของนาตู้ปั่นบ้านนกเย็นอีกครับ เรามาลอกคลองครับทำสวนครับ หลังจากผมไปวิ่งรถกลับมาครับ ผมเลยไม่ได้มีเวลาถ่ายให้ดูครับ มือจกของเสียปาครับ นี่ครับ กำลังเริ่มลอกคลองไปเรื่อยแล้วครับ เป็นไงมาตัวนั่งเฝ้าครับเนี่ย
นั่งเฝ้าซื่อนี่แหล้ว
โอ้คิดฮอด คิดฮอดบ่เลยได้กลับมาเฮ็ดอีก เองไง จากกำลังลอกคลองครับ ลอกทำคลองปลูก ทำสวนครับ ครับโดยจานปิวเหมือนเดิมครับ นี่ครับ มีการทักทายแล้วครับ โบกมือครับ กำลังลอกคลองน่าจะ ลอกจะคว้างมาตัว ลอกเบิดเลยบ่ ลอกสองคลอง ได้แล้วบ่รถไถมาไถให้แล้วสิมาไถให้ มีคนมาไถนาให้แล้วบ่ เฮ็ดเอาบ่ บ่มีเวลา บ่มีเวลาครับ กำลังลอกคลองครับ เสร็จจากนาตู้หน หลังจากที่ไม่ได้ไปถ่ายให้ดูครับ ไม่มีเวลาครับ เดี๋ยวพาเดิน ชมข้างล่างครับ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับ ที่เข้ามารับชมและรับฟัง โดยรถแมคโครรถดัมรถไถของเสียปาครับดงเย็นครับ ให้ติดต่อจะติดต่อทีมงานเราไปทำงานก็ได้นะครับ ทีมงาน เราทีมงานคุณภาพครับ นี่ครับ นี่ครับคลอง กำลังพังลงครับ ใครที่เป็น เอฟ ซี เดี๋ยวผมจะแจกสติ๊กเกอร์นะครับกำลังสั่งทำอยู่ครับ ใครที่กำลังชมแนวทางอยากได้รถขุดคูโบต้า แปดตัน ราคาไม่แพงครับสองล้านหกครับ ถ้าจะดาวก็ ส่งงวดก็อยู่ประมาณ สามหมื่นหกครับ ใครสนใจ อยากได้ มีสามตันห้าตัน แปดตันครับ ใส่ เดี๋ยวแป๊บเดียวถ่ายคลิปก่อน ถ่ายคลิปก่อน ฮะ ถ่ายไปลงซอง นี่ครับเราจะถ่ายคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับ รถไถก็ไปทำงานอีกที่หนึ่งรถดำก็ไปทำงานอีกที่หนึ่งครับ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับที่เข้ามารับชมและรับฟังนะครับ กำลังลอกคลองอย่างยาวเลยครับ ครับคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกนะครับคลิปต่อไปครับ ตอนใกล้จะเสร็จ เราจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆครับ ขอบคุณมาก นะครับ ที่เข้ามารับชมและรับฟังนะครับ ครับขอบคุณมากครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามันจะถ่ายให้ดูอีกนะครับ ลากันก่อนครับ